ว้าว โอเค
อันนี้วงอมได้ไหม
ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใช้ ใช่ไหมคะ
เราใช้
เราใช้ในตัว A เหรอ อันไหนชี้ให้มามีดูซิ No อันนั้น Diamond คืออันนี้ อันนี้เป็นแบบเรียวๆ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ลูกเห็นไหม
ตรงนี้เรา
ว้ายอย่าเขียนเดี๋ยวไม่สวย
ตรงนี้ อันนี้ใช้
ใช่ ถูกต้อง ต่อไป cut capital A No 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 capital A เหมือนคุณครูน้ำหวานเนี่ยคะ ใช่ไหม cap คนละตัวนะ ตัวต่อไปมามิ
อันนี้หน่อย
ได้
สวยงาม
ผลงานลี่ลี่นะ ตัวต่อไปอ้าว มามิไม่ต้องช่วยเลยเหรอ turn turn turn
ได้ที่
โอเค good job
ได้มั้ง
<laughs> Purple diamond อันนั้นต้องใช้ไหม มีไหม
มี
ไม่มีเลย hexagon ต่อไปอ๋อมามิมามิมามิอันนี้ตามมามิ ต่อไปตาลิลี่ แย่งกัน แย่งกัน trapezoid trapezoid ไหม red trapezoid good job
เหมือนบ้าน
ใช่ look like a house ต่อไป ตามหมามีนะ หมามีเอาตัวไหนดีอะหมามีเอาตัวนี้ นี่ อันนี้ตามหมามี ดิ้ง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 ลิลี่ไม่เลื่อนเล่นหรอกหมามีตามหมามีแล้ว ต่อไปตาลิลี่ ดิ้ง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 โอ้ ถูกไหมคะ correct ต่อไปตามหมามีนะ จึ๊บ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  นี่หมามีต่อเสร็จแล้ว ต่อไปตาลิลี่
ตกไม่หน่อยไม่เป็นไร
ใช่ ต่อไปตาลิลี่ค่ะ ต่อตรงไหนดีนะ Good job ไป
อันนั้นจะเสร็จแล้ว
อ่ะมามีช่วยนะมามีขอต่อด้วยได้ไหม อ่ะ ชึบ ต่อไปตาลิลี่ โอเค ต่อไปตามมีนะ ดิ้งดิ้งดิ้ง B <laughs> อ่ะแล้วตัวต่อไปจะเขียนยังไง หยักหยักบรูโอ้ย โอ้ย ให้มามีสอนไหม อะไรนะคะ
มันจะแบบมันเป็น
โดยการใช้อะไรคะ
ดา
กระดาษแล้วใช้อะไรอีก สี แล้วใช้อะไรเป่าคะ
เนื้อเต่า
เป่าให้มันกระจายเหมือนคุณครูเคที่ใช่ไหม มามิเทให้เลยนะอ่ะลิลี่เท เทเอง หนึ่ง สอง สาม เทลงไปตรงกลางบรู โอเค เสร็จแล้วใช้หลอดเป่า เออ เออ
นั่นแหละลูกดูสิอยากให้ขามันออกเอาอีกเอาอีกเอาอีก นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละขยับมาตรงนี้หน่อยขยับมาตรงนี้หน่อย หมุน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  เอาเอื้อมหน้ามาตรงนี้หน่อยยืนยืนยืนเลยยืนเลย เอ้ยอย่าดูดเข้าไปลูกมันสกปรกนะคะมันเป็นของเล่น
แล้วเป่าแล้วหนึ่งสองสามเป่า เป็นการติดกุ๊กกุยอายตรงไหนดีคะ ปึ๊บ โอเค อีกตาหนึ่งติดตรงไหน Monster Monster ตัวนี้ลิลี่จะให้มีกี่ตาดี สองนะคะ พอแล้วใช่ไหม ถูกกาวอีกหน่อยลูก แสดงว่ามันไม่ค่อยอยู่ ถูกกาวเยอะๆ โอเค อ่ะ ลองแปะดูซิ อยู่ไหมคะ โอเคเนาะ โอเค ปากของใครคะ Monster โอเคยัง
โอเคแล้ว
โอเค อันนี้คือ mouth mouth ของ monster โอ้โห หน้าดำเลย <laughs> อ่ะ โอเค แปะ แปะตรงไหนดีคะ ยิ้มสิ mouth แปะตรงไหนดีคะ พอละ แปะเลย เย้ ได้แล้ว monster